สร้างเหลี่ยมขึ้นอันดวงที่สองครับ
สมชื่อเหลี่ยมนะ ให้มันเหลี่ยมสมชื่อนะ
ยังบ่ได้ประกอบครับพี่น้อง
ฝนตกเลยย่างออกที่โล่งแจ้งเนี่ย บ่ได้เด้
การทำเหลี่ยมครับ ก็บ่รู้ว่าเหลี่ยมสำเร็จนี่มันส่ำใด ดวงเบ็ดเฮานี่ เฮาใส่เบอร์ 5 ครับผม เบอร์ 5 ทองนะครับ เบอร์ 5 ทอง ใส่ดวงเบ็ดเบอร์ 5 ทองครับ เห็นบ่ล่ะ ดวงเบ็ดใส่เบอร์ 5 ทองครับ พันใส่กันกับอันสายเอ็นครับ สายเอ็นน้อย แล้วก็สิมีตะกั่วครับผม ตะกั่วเฮาสิใส่สองอัน ใส่อันน้อยๆ น้อยสุดก็ได้ครับ ตะกั่ว
มักไก่ มักไก่
มักไก่ มักไก่ครับ โอ้ อันนี้บ่แม่นครับ อันนี้ซิดเป็นปลากดครับพี่น้อง แล้วก็สิมี เอาเลยเนี่ย
นั่นเหลี่ยมใหญ่แล้วนะ
ใช่ละนั่นน่ะ
โอเค
ลูกปัดเด้ ลูกปัด ลูกปัด เอาลูกปัดมาเบิ่งเด้
ดูว่า
ลูกปัด ลูกปัดใส่
ยังซ้ำเนี่ยแหละ
ลูกปัด ลูกปัดเฮาก็ใส่ให้มันยาวกับเบ็ดเนี่ย
จีด ตัวจีดเขาเลย
ให้มันยาวกว่ากันหน่อยนึงครับ ลูกปัด ลูกปัดน้อยครับ ลูกปัดน้อย นี่ เปิดบ่ได้ครับ สิเบิดแล้ว
ของดีมีหน่อย
ของดีมีหน่อย เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกันใหม่ว่าประกอบแล้ว รูปร่างสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง